ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพระคุณของพ่อแม่อีกครั้ง วันที่ สิบสอง สิงหาก็ผ่านมาแล้ว แต่เราก็บอกรักแม่ทุกๆวัน จะมาพูดเรื่องพระคุณของพ่อแม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอุปมาว่า ถ้าบุตรพึงวางบิดามารดาไว้บนบ่าทั้งสองของตน ประคับประคองท่านอยู่บนบ่านั้น ป้อนข้าวป้อนน้ำและให้ท่านถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่านั้นเสร็จ แม้บุตรจะมีอายุถึงร้อยปี ร้อยปีนะโยมนะ และปรนนิบัติท่านไปจนตลอดชีวิต ก็ยังนับว่าตอบแทนพระคุณท่านนั้นไม่หมดยังมีผู้อุปมาไว้ว่าหากเราใช้ท้องฟ้าแทนกระดาษ ยอดเขาพระสุเมรุแทนปากกา น้ำในมหาสมุทรแทนหมึก เขียนบรรยายคุณของพ่อแม่ จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยอักษร ภูเขาลึกกร่อน จนหมด น้ำในมหาสมุทรเหือดแห้งก็ยังบรรยายคุณของพ่อแม่ไม่หมด บิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของบุตรสรุปโดยย่อคือ หนึ่ง เป็นต้นแบบทางกาย แบบเป็นสิ่งที่จำเป็นในการให้ของทั้งหลายในโลกมีคุณค่าสูงขึ้น ตัวอย่างเช่น ก้อนดินเหนียวธรรมดา ถ้าหากนำมาใส่แบบพิมพ์แล้วพิมพ์เป็นตุ๊กตา ก็ทำให้ดินก้อนนั้นมีค่าขึ้นมาก หรือมากขึ้น เป็นเครื่องประดับบ้านเรือนได้ ดินเหนียวก้อน ก้อนเดียวกันนี้ หากได้แบบที่ดีกว่าขึ้นมาอีก เช่น แบบเป็นพระพุทธรูป ดินเหนียวก้อนนี้ก็จะทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้น ผู้คนได้กราบไหว้บูชาจะเห็นได้ว่าคุณค่าของดินเหนียวก้อนนี้ขึ้นอยู่กับแบบที่พิมพ์ขึ้นนั่นเอง ก็ในทำนองเดียวกัน การเกิดของสัตว์เช่นเป็นช้างม้าวัวควาย แม้จะมีปัญหาปัญญาติดตัวมามากสักปานใดก็ไม่สามารถทำความดีได้เต็มที่ โชคดีที่เราได้เกิดเป็นคน ได้โครงสร้างที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย เหมาะในการทำความดีทุกประการ เราจึงสามารถใช้ความรู้ความสามารถประกอบคุณงามความดีได้เต็มที่ ทั้งนี้ก็เพราะเรามีพ่อแม่เป็นต้นแบบทางกาย ให้นั่นเอง สอง เป็นต้นแบบทางใจ ให้ความอุปการะเลี้ยงดู ฟูมฟัก ทนุถนอมอบรมสั่งสอน ปลูกฝังกิริยามารยาท ให้ความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมแก่ลูก พระคุณของพ่อแม่ในการเป็นต้นแบบในทางทางกายของเราก็นับว่า มีความ เหลือหลาย มีมากเหลือหลาย ยิ่งท่านอบรมเลี้ยงดูเรามา แบบทางใจให้ด้วย ก็ยิ่งมีพระคุณมากขึ้น เป็นอเนกอนันต์ นี่คือพระคุณของพ่อแม่ ญาติโยมลูกสาวลูกหลานท่านใดก็อย่าทิ้งท่านเลี้ยงดูท่านอุปการะท่านเหมือนท่านเลี้ยงดูเรามาจนเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเฒ่าเป็นแก่จนมีครอบครัว อย่าทิ้งท่านเพราะแม่เพราะพ่อแม่นี้มีบุญคุณ เหนือนับประการที่เราจะ เล่ามาหมด อันนี้อาตมาก็ยกเป็นตัวอย่างให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังได้เข้าใจหรือท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจแล้วอาตมาก็ต้องขออภัย ฟังให้สนุกญาติโยมไม่เครียดไม่เครียด อย่าลืมติดตามด้วยเด้อขอเจริญพร